สวัสดีจากเมืองจีหลง คุณกำลังชม Khon Deiyw Theiyw ครับ
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect. Took the highs with the lows.
วันนี้เป็นเช้าหนึ่งวันที่อยู่ที่ไทเปนะครับ ตอนนี้อยู่บนรถบัส กำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะครับ วันนี้มี plan จะพาทุกคนไปเที่ยว จีหลงครับ จริงๆเป็นเมืองที่ใกล้กับที่เราไปเมื่อวานคือจิงเฟินเนาะ แต่ว่าวันนี้ให้เวลาเต็มที่กับจีหลงเลย แต่ว่าตอนนี้ไปกินข้าวเช้าก่อน นะครับ ก็วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างครึ้มนิดนึงนะฮะ ไม่รู้ตรงนู้นฝนตกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูการไต้หวัน
Took the highs with the lows, I
โอเค ตอนนี้มาถึงร้านแล้วนะครับ ร้านคนแน่นมาก ชื่อร้านผมไม่แน่ใจ แต่ภาษาไทยมันคือร้านข้าวต้มหมูกรอบอ่ะ เนี่ย ประมาณนี้บรรยากาศนะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนู เป็นภาษาจีนหมดเลย เดี๋ยวให้เขาบอกให้แล้วกันว่าจะเอาอะไรจิ้มจิ้มเอานะนี่ คนเยอะมาก โอเคนะ เนื่องจากใบออเดอร์มันเป็นภาษาจีน ซึ่งเราอ่านไม่ออก แล้วก็พอดีมีคุณลุง <laughs> มานั่งด้วย ก็เลยวานให้แกขีดให้หน่อย
是欲点啦，我来就好啦。
เนี่ยนะ ให้คุณลุงช่วยเขียนให้
ก็วัน
นะ ให้สั่งให้
อ๋อเอาแค่นี้แล้วเนาะ
โอเค ที่เราสั่งตอนนี้มาแล้วนะ นี่ ขอตัวกินก่อนครับ เอ๊ะตอนนี้กินอิ่มแล้วนะครับ ร้านข้าวต้มหมูกรอบอ่ะ ผมไม่ไม่แน่ใจชื่อภาษาจีนนะ แต่อร่อยมาก ผมแนะนำเลยอ่ะ ไส้ตัน หน่อไม้ แล้วก็หมูกรอบเด็ด ร้านนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่จีหลงครับ แต่ว่าสภาพอากาศตอนนี้ครึ้มมาละ น่าจะตก โอเค ไป
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now.
โอเคทุกคน นั่งรถไฟ ที อาร์ เอ มาประมาณเกือบชั่วโมงเนาะ ตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าสถานีรถไฟ Keelung station เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวที่แรกที่จะไปคือท่าเรือเฉินปิงนะครับ ที่นี่มีจุดถ่ายรูปที่ฮิตๆที่สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดครับ เดี๋ยวจะนั่งรถบัสไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะนั่งสายอะไร จากตรงนี้ไม่ไกลครับ นี่
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors.
โอเค ในที่สุด <laughs> ก็มาถึงที่แรกนะครับ ท่าเรือเฉินปิงนะครับ จริงๆเมื่อกี้ที่มาคือพยายามจะนั่งรถบัสประหยัดตังค์เนอะแต่ทีนี้ว่ามันพาไปไหนไม่รู้ ก็เลยตัดสินใจนั่งรถแท็กซี่มาเนอะใครจะมาผมแนะนำให้นั่งแท็กซี่เลยนะ จากสถานี Keelung station เนาะและนี่คือสิ่งที่เราตามหาครับ <sighs> สวยมาก สวยมากเลย สวยมาก
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine.
โอเคเนาะนี่มุมมหาชนเนาะใครมาก็ถ่ายนะ
Taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะเดินดูบรรยากาศรอบๆนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินกัน คิดว่าจะไปกินชาบู หม่าล่าร้านหนึ่งอะนะ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลก่อนผมจำไม่ได้ โอเค เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ถ่ายรูป เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันฝั่งนู้น สวยดี ถ่ายรูปสวยเลย เดี๋ยวลองดูคาเฟ่ก่อนนะครับ ถ้าคาเฟ่แน่น เราก็จะไม่เข้า ถ้าคาเฟ่ไม่แน่น เราก็จะเข้า <laughs> หรือไม่ก็อาจจะไปร้านชาบูเลย เพราะว่าตอนนี้ก็หิวแล้วโอเค ตอนนี้ <laughs> เดินมาได้สักพักมาหากาแฟกินนะ ได้ร้านนี้เนี่ย นี่นะ ก็เดี๋ยวขอนั่งกินกาแฟกาแฟดูข้อมูลสถานที่ต่อไปนิดนึงเนาะ บรรยากาศดีใช้ได้เลยคุณ
With the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah.
โอเค ทานกาแฟกันอิ่มแล้วนะครับ ร้านนี้นะฮะ คาซ่า อะไรสักอย่าง คาโซ่ เนาะ นี่ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปอีกที่หนึ่งไปเกาะเอ่อเหอพิงนะครับ อยู่ตรงเนี้ย ไปเดินดูรอบๆก่อนนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวนั่งรถบัสไปขึ้นตรงนู้น ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ โอเค บรรยากาศดีครับ ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกแล้ว สักพักแดดออก โอเค ได้เลย สวยดี โอเค อันนี้รถบัสมาแล้ว ที่รถบัสที่นี่นั่งงงๆนิดนึงนะ ใครจะนั่งก็ดูดีๆนะ ผมงงกันสองรอบแล้วนะโอเค เราเดินมาถึงสิบนาที เรามาถึงเหอพิง Island Park เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะ โห แดดแรงมาก ร้อนมาก โอเค น่าจะเสียค่าเข้า เดี๋ยวพาไปดูที่หลักๆเนาะ แดดแรงถ้าใครจะมารถบัสนะครับ ให้นั่งทีเก้าสิบเก้านะ มันมาส่งถึงนี้เลย มันเป็น shuttle bus แต่ว่าบัสอะ มันจอดอยู่ตรงนู้น อาจจะต้องเดินเข้ามาประมาณสิบนาทีเหมือนเรา
เสียค่าเข้า
เสียค่าเข้า คนละร้อยยี่สิบ โอเค เดี๋ยวจ่ายค่าเข้าก่อนนะครับ คนละร้อยยี่สิบ นี่นะครับ ป้ายทางเข้า เสียค่าเข้าผู้ใหญ่ ร้อยยี่สิบบาท โอเค ตอนนี้ซื้อตั๋วมาแล้วนะอุ้ยคนนี้น่ารักจัง <laughs> นอกเรื่องจ้ะ คนละร้อยยี่สิบอ่า ไต้หวันดอลลาร์ แล้วก็เดี๋ยวที่แรก ผมไม่รู้ชื่อ <laughs> มันจะเป็นแค่เหมือนศาลา เดี๋ยวจะเดินไปดู ไปถ่ายตรงนู้น เดินอ้อมไปตรงนู้น อากาศร้อนใช้ได้ นู่นอยู่ตรงนู้นจะมีสระน้ำที่ผมดูมาในอินเทอร์เน็ตอะนะเขาบอกว่าแบบว่าสระน้ำที่แบบอยู่ข้างทะเลเลยอะแล้วใช้น้ำทะเลอะแล้วก็ว่ายอยู่ด้านหน้า
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment.
โอเค เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะ เอ๊ะ นี่ สวยดี เอ๊ะ ตรงนู้นเขาลงไปได้ด้วย แต่เราไม่ได้ลงไปเนาะ มันจะมีเหมือนเป็นสาหร่ายสีเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวเราเราขึ้นไปดูนู้นกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายตรงนี้ บรรยากาศก็ประมาณนี้ สวยดีเหมือนกันนะ โอเค ตรงนี้เป็นศาลาตรงนี้เด่นนี้ นี่ตรงนี้ เฮ้ยมุมนี้สวยอะ สวยเลย โอเค เราถ่ายรูปตรงนี้นะ อันนี้ก็สวยนะ เป็นเคฟ นี่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นศาลากันอ๋อ นี่ตรงนี้มันจะเป็นรูปหินหน้าตาประหลาดๆนะ ตรงนี้ นี่ อืม สวยดี
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine.
โอเค นี่ไปถ่ายตรงนู้นมาเนาะ สวยดี สวยดี ผมว่ามุมน่าจะเป็นมุมนั้นแหละที่สวย เดี๋ยวเดินกันต่อโอเค เดินถัดมาจากศาลานิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งนึงเนาะ ก็ นะ นี่วิว ผมไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่าอ่ะ คือตรงแบบหน้าผาอย่างเงี้ย คือมันมีดอกลิลลี่ขึ้นอ่ะ สีขาวอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอามาปลูกหรือว่ามันขึ้นเองนะ สวยมากเลย ขึ้นตลอดแนวเขาเลยอ่ะ เนี่ย นั่นแหละเห็นไหม เนี่ย เนี่ยดอกลิลลี่ป่ะ ใช่ไหมดอกลิลลี่เนาะ สวยมากเลย นี่ข้างหน้านะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามันจะมีเหมือนคล้ายๆเหมือนสระน้ำ ที่เราสามารถลงไปว่ายได้ ติดริมทะเลเลย นี่ด้านหน้า แล้วก็เดี๋ยวเรา ลงไปเดินดูตรงโขดหินตรงนี้กันบ้างดีกว่า เหนื่อยเหมือนกันนะ เดินขึ้นเขาลงเขา โอเค เฮ้ยเอาเฮ้ย ตรงนี้สวย หางตรงนี้สวยมากเลย โอเค ทุกคน เมื่อกี้ไอ้ตรงโขดหินนะ พอดีเขาปิดไว้ ไม่ให้ให้เข้า แต่ว่ามีบางคนก็ ปีนเข้าไปนะ เขาก็ไม่ ไม่เป็นไร เราไม่ไม่ไม่เข้าก็ได้ แต่ตรงนี้ให้ดู ตรงนี้เป็นสระน้ำที่เขามาเล่นกัน นี่ เข้าใจว่าน่าจะเป็น น้ำทะเลอะเนาะ นี่นะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันบ้างดีกว่า แดดร้อนใช้ได้ อันนี้เป็นสระเด็ก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน่าจะสระลึกครับสระผู้ใหญ่ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเดินเข้าไปได้ สุดแค่ไหนนะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ มานี้ เออ น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะ แดดร้อนๆแบบนี้น่าเล่นอยู่เหมือนกัน เอ้ยมีปลาด้วย โอ้ปลาตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ปลาตัวใหญ่มาก นี่ แล้วก็ว่ายน้ำกับคนเลยอ่ะ เออเจ๋งว่ะ เจ๋งมาก เจ๋งมาก เข้าใจว่าน้ำทะเลแหละ เออ เจ๋งว่ะ
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a
เออตอนนี้มานั่งพัก <laughs> หลบแดดอยู่ตรงนี้นะฮะ คือจะบอกว่าสระว่ายน้ำตรงนี้น่าเล่นมาก เพราะว่ามันเป็นน้ำทะเล แล้วก็มันเหมือนมันมีปลาด้วยอ่ะ ปลาทะเลอ่ะเต็มเลย <laughs> แล้วก็ว่ายกับคนเนี่ยแหละ เออ เจ๋งดีอ่ะ สวยอ่ะ ใช้ได้เลย ก็เนี่ยริมตลิ่งนะ จะเห็นเป็นเหมือนสาหร่ายสีเขียวๆก็สวยดีเหมือนกัน บางอันก็จะเป็นสีขาวนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือสาหร่ายฟอกขาวหรือเปล่า เกี่ยวกับพวกแบบ อะไรอะน้ำทะเลมันร้อนเกินอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ ปะการังหรือสาหร่ายมันฟอกสีฟอกขาวอะผมไม่แน่ใจนะ
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now.
กลับขึ้นรถบัสหนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้จะกลับไปที่สถานี จีหลง station นะ แล้วก็ จะไปกิน hot pot นะ ก็ วันนี้อาจจะเที่ยวประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่ไหวแล้วไม่มีแรง <laughs> แล้วก็เรามาถึงก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้ว มีเวลาเที่ยวน้อยมากเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู hot pot กันว่าจะเป็นยังไง จริงผมก็มาตามรีวิวเขาแหละนะ เราไปดูรสชาติอาหารหน้าตาราคา กันนะครับ
Mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them.
เมื่อกี้เราลงรถหนึ่งศูนย์หนึ่งมาแล้ว ลงก่อนป้ายสักไปประมาณป้ายหนึ่ง แล้วก็ต้องเดิน กำลังจะเดินไปร้านหม่าล่านะ ไม่ใช่ละ <laughs> น่าจะร้านเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวขอเช็คร้านก่อนผมไม่แน่ใจ โอเค ตอนนี้เราได้แล้ว ถึงร้านแล้ว มานั่งนี่นะ นี่ เป็นร้าน นี่บรรยากาศภายในร้าน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา
I I can pay credit card.
นี่โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเมนูกันครับ โอเค เมื่อกี้เราสั่งเป็นเซต B ไปนะ แล้วก็สั่งซุปไป พอดีผมให้ลองมากับน้อง ผมให้ผมจะลองซุปหม่าล่า spicy นะ แล้วก็ให้น้องลองเป็นซุปกระดูกนะ คิดว่าน่าซุปกระดูก แล้วก็เวลากินก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ แล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรอยู่ด้านนู้น เดี๋ยวลองดู อันนี้พวกน้ำจิ้มเนาะ เป็นซุป เป็นซอส อันนี้ก็เป็นบาร์ น้ำดื่ม บุฟเฟ่ โอเคครับ แล้วเซตที่เราสั่งเป็นเซต B ตอนนี้มาแล้วนะครับ ให้ดูหน้าตาความอลังการนี่ เป็นเนื้อนะฮะ เป็นลายเนื้อปุ๊บ นี่ ล็อบสเตอร์เป็น ยิ้ม ก็เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะครับ โอเค
Highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now.
ก็นี่
Ooh, yeah.
lobster นะครับ
Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them.
นี่นี่
Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect.
นี่ lobster นะครับ
You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me.
เป็น
Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. I ain't perfect.
ครับโอเคตอนนี้ทานอิ่มแล้ว นี่ <laughs> ให้ดูหน้าร้านมีคุณว่านฉายด้วย คุณว่านฉาย จริงๆผมก็ดูพี่ว่านฉายนั่นแหละ แล้วผมก็ตามเขามากิ๊กพี่ว่านฉาย <laughs> โอเคนะ ก็อิ่มแล้ว สนนราคา ผมเลือกเป็นเซต B นะ มันพันแปดเก้าสิบเก้าทานได้สองคน ก็รวมแวตก็เป็นสองพันเก้าสิบเก้าบาท ก็สองพันหนึ่งร้อยบาท ตกประมาณคนละพันห้าสิบบาท ไต้หวันดอลลาร์เนาะ ก็ใครมา อ่าจีหลงเนาะ อยากกินชาบูก็แนะนำร้านนี้นะ ร้านพี่ว่านฉายเลยผมก็มาตามแกนั่นแหละ อ่าโอเค แต่ว่าผมว่าพวกน้ำจิ้มหรือว่าผักอะไรเนี่ยมันน้อยไปนิดนึงนะส่วนตัวนะ เออแต่ว่าเรื่องซีฟู้ดนี่อร่อยเลยใช้ได้ ก็หลังจากนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่สถานีจีหลง station แล้วก็จะกลับนั่งรถไฟ ที อาร์ เอ กลับไทเปเลยนะครับตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่สถานีนะครับ ก็เนาะเที่ยวจีหลงคร่าวๆนะครับ จริงๆมันมีที่เที่ยวอีกเยอะแหละ แต่ผมไม่มีเวลาแล้ว คือผมมาก็ถึงก็เที่ยงแล้ว <laughs> ก็เลยได้ประมาณสองที่เนาะ แล้วก็มีบุฟเฟ่ต์นิดนึงครับ ใครมาก็ เตรียมเผื่อเวลามาไว้ นิดนึงก็ยังดีนะครับ ผมแนะนำเรื่องถ้าใครจะนั่งรถบัสก็ดูสายดีๆ ดูฝั่งดีๆนะ มันจะงงๆหน่อยอะ Google นี่แบบ เชื่อไม่ได้เลย <laughs> นั่งผิดสองรอบอะผมอะนะ ก็ อี พี นี้ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวนั่งรถไฟกลับ ที่ไทเปเลยเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ อี พี หน้าจะไปไหน ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับ อี พี เที่ยวไต้หวันเนี้ยหมดแล้ว <laughs> เนาะก็หวังว่า อี พี ที่ผ่านๆมาก็คงจะชอบเนาะผิดพลาดประการใดก็อย่าถือสากันเนาะ ครับ <laughs> แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย
Behind these doors, yeah, I can be such a mess now.
สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้ไม่ได้พามาเที่ยวนะครับ แต่จะพามากินนะครับ
Whenever I'm getting stressed out, yeah, yeah.